ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับมาช่วงที่2นะครับผมรู้ว่าคุณผู้ชมเต็มหน้าจอเลยเพราะรอมติของแพทยสภาด้วยแต่เมื่อสักครู่นี้ความจริงแบบตึกแตกตื่นนะครับว่าย้ำอีกที สถานการณ์ของทักษิณชินวัตรที่ไหลมาจนถึงวันนี้เพราะ
ผิดแผน
ผิดแผนนะครับแผนเป็นยังไงคุณผู้ชมได้ฟังแล้วนะเดี๋ยวจะให้เขาตัดคลิปสั้นๆออกทาง YouTube ผิดแผนเพราะไม่ดูกฎหมายให้ละเอียด
คือไม่ดูหรือว่าดูแล้วมองข้ามไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะมันไปซ่อนอยู่ในประมวลกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาความ
อาญา
อาญาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและมันไปอยู่ในตอนท้ายๆนะครับ
ฮะ
ว่าการบังคับการลงโทษ ตามคำพิพากษาเนี่ยให้ปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
ฮะ
และประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งคือหมายความว่าถ้ามีบางกรณีต้องยึดทรัพย์นะครับก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายวิธีความแพ่ง
คือต้องกลับมายึดกฎหมายที่ใหญ่กว่า
ใช่ครับ
ที่ผมย้ำเนี่ยเพื่อต้องการให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนว่าพรุ่งนี้เอาละทีนี้เรามาพรุ่งนี้เนี่ยศาลจะไต่สวนหรือไม่ไต่สวนหรือเลื่อนหรืออะไรก็ตามแต่แนวไต่สวนต้องกลับไปที่วิธีพิจารณาความอาญา
มันการไต่สวนของศาลนะครับ ก็ปฏิบัติเป็นการไต่สวนไปตามนัยยะตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา โดยบทบัญญัติแห่งกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาความในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองศาลจะไม่หยิบยกเอากฎหมายราชทัณฑ์มาใช้
ฮะ
ไม่ว่าจะไม่มาชั่งว่าขัดแย้งกันหรือไม่ขัดแย้งอ่ะเพราะรัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญศักดิ์ก็สูงกว่า
ครับ
แล้วเขาบัญญัติว่าใช้กฎหมายนี้
ฮะ
ศาลจะไปใช้กฎหมายอื่นไม่ได้
แบบที่อาจารย์วิชามหาคุณเขียนเป๊ะๆเลย
ใช่
ดูนะครับนักกฎหมายระดับเซียนระดับอ๋องเขาจะมองตรงกันทีนี้ประเด็นนะครับประเด็นโอ้โหมีเยอะแยะมากมายปรากฏว่าก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้จู่ๆทนายของคุณทักษิณบอกว่าเอ้ย ผมส่งหมายขอเลื่อนไปแล้ว ว่ายังส่งเอกสารรอจากปปช.ยังไม่ครบ
ส่งคำร้องขอเลื่อน
ส่งคำร้องขอเลื่อน ศาลบอกได้เลื่อนไปถึง23มิถุนายนเอาแบบภาษาชาวบ้านนะผมไม่ได้กล่าวหาใครเขาบอกว่า
คือเขาขอเลื่อนไป30วันแต่ศาลอนุญาตให้เพียงแค่วันที่23มิถุนายน23หรือ 25 23 10วันฮะ
23 ให้10วันศาลให้10วันจาก 13ไป 23แต่คนเขาพูดเฮ้ย สงสัยเข้าแผนว่าหลุดแน่นอนเลยอะไรอย่างนี้จริงไหมจริงไหม
อันนี้ผมคิดว่าการที่เขาขอ30ศาลให้10นี่เป็นความกรุณาแล้วนะครับเพราะว่าศาลให้เวลามาแล้ว30วัน
ใช่ใช่
ครับ
30พฤษภาคม
ครับ แล้วเอกสารพวกนี้มันมีตั้งนานแล้วไม่ใช่เวลาเพราะเรื่องไม่ใช่เพิ่งมาเกิดมันเกิดมาตั้งปีมะโวแล้วนะครับ
แสดงว่าเอาละที่ลือๆกันที่ใจหวิวๆกันว่าเฮ้ยหลุดไม่ใช่
ไม่ใช่
และมีข่าวว่าอันนี้ไม่รู้คุณไพศาลได้ยินไหม ศาลระหว่างที่ขอเอกสารจากโรงพยาบาลตำรวจจากกรมราชทัณฑ์เนี่ยศาลขอว่าไหนหมายปล่อยเอามาให้ดูหน่อยสิเพราะศาลไม่เห็นจริงไหม
มีรายงานข่าวอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่
ว่าได้ศาลได้ขอกรมราชทัณฑ์และ โรงพยาบาลตำรวจว่าได้มีหนังสือขอ
อันนี้รายงานข่าวนะรายงานข่าวนะ
ให้ส่งหนังสือขออนุญาตศาลปล่อยตัว
ใช่
และมีหมายปล่อยของศาลหรือเปล่านี่ข่าวเป็นอย่างนั้นนะผมก็อ้างข่าวอย่างเหมือนที่ท่านพิธีกรบอกเนี่ย
ฮะ
นั่นหมายความว่าการไต่สวนนั้นแหละ เป็นการไต่สวนตามวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 246 เพราะว่าถ้าจะมีการขอเอาตัวออกเนี่ยต้องมีขออนุญาตจากศาลนะครับต้องมีหนังสือมาขออนุญาตจากศาล ที่ศาลไม่มีแต่เผื่อมันอาจจะหลงว่ามีที่ศาลไม่มีก็ได้
อืม
ศาลเลยให้โอกาสผู้เกี่ยวข้องว่าพวกคุณมีไหมถ้ามีส่งมา นั่นก็หมายความศาลอยากจะรู้ว่าคุณขออนุญาตหรือเปล่าถ้าไม่มีก็คือคุณไม่ได้ขออนุญาตถูกไหมครับ
ฮะ
แล้วศาลมีหมายปล่อยหรือเปล่าศาลไม่มี
อืม
ที่หรือที่คุณมีอาจจะมีก็ได้งั้นเอามาดูหน่อย
เผื่อศาลหลงเผื่อศาลหลง
เพื่อศาลหลงเพราะพวกนั้นก็จะต้องตอบนะครับว่าเขาไม่เคยมีหนังสือมาขอให้ศาลปล่อยและไม่เคยได้รับหมายปล่อยจากศาล เพราะไปใช้อำนาจตามกฎหมายราชทัณฑ์
ทีเนี้ยถ้าภาษา ปกติคนธรรมดาเขาจะบอกเนี่ยความชีหายมันอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่
คือประเด็นมันอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นแหละหมายใบนี้ใบเดียวคุณมีไหมเท่านั้นเอง ถ้าไม่มี
คือตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเมื่อศาลมีหมายขังแล้วนะครับตามคำพิพากษาจำคุกแล้วเนี่ย
ฮะ
จะออกจากเรือนจำได้กรณีเดียวต้องมีหมายปล่อยครับ
อ่า
เพราะหมายขังนั้นศาลไม่ใช่สั่งเองนะครับไม่ใช่นายกนายขอสั่งนะครับขึ้นจั่วหัวว่าไงในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์หมายขังถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ด้วยศาลนี้มีคำพิพากษาจำคุกเป็นเวลาเท่านี้ จึงให้ท่านทำการขังจำเลยไว้ ในเรือนจำเป็นเวลาเท่านี้ ถึงวันที่เท่านี้นั่นหมายขัง
ฮะ
นั่นสั่งในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์และเมื่อสั่งแล้วนะครับนายกนายขอรัฐมนตรีจะไปสั่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับต้องศาลเท่านั้นที่จะสั่งได้และสั่งก็ไม่ใช่สั่งออกคำสั่งเปล่าๆนะครับต้องออกเป็นหมายปล่อยหมายปล่อยก็ขึ้นจั่วหัวนะครับในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์
ครับ
ถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ตามที่ศาลนี้มีหมายขังจำเลยไว้เมื่อวันที่เท่านี้บัดนี้มีกรณีต้องปล่อยจึงให้ท่านปล่อยตัวจำเลยนั่นเป็นหมายปล่อยจึงจะปล่อยออกไปได้นะครับ
อ่า ฮะเอานะคุณผู้ชมเข้าใจนะคือย้ำแล้วย้ำอีกไม่ใช่ว่าเราจะอยากให้คนไหนติดคุกหรืออยากให้คนไหนพ้นจากคุกแต่กฎหมายต้องเป็นกฎหมายถูกไหมครับทีนี้ ชี้หายเรื่องนี้ วันพรุ่งนี้13 มิถุนายนเมื่อสักครู่นี้คุณไพศาลพูดเรื่องนำประเด็นไปแล้วว่าเขาผิดแผนผิดคาดมาตั้งแต่แรกพรุ่งนี้เผลอๆจะมีเรื่องผิดคาดอีกใช่ไหม
พรุ่งนี้เนี่ยศาลนัดไต่สวนหรือนัดพร้อมใช้คำว่าสองอย่างนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าเป็นการนัดไต่สวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา246นั่นแหละ แต่ถ้าหากผลการไต่สวนเสร็จสิ้นแล้ว ศาลก็ สามารถ ที่จะออกคำสั่งฟังคำสั่งได้เลยในกรณีอย่างนี้ถ้าพรุ่งนี้ศาลสั่งเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการนัดพรุ่งนี้ก็จะกลายเป็นนัดพร้อมเพราะการไต่สวนเสร็จสิ้นแล้ว แต่การที่ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ฝ่ายจำเลยยื่นเอกสารไปจนถึงวันที่23นะครับนั่นก็หมายความว่าการไต่สวนยังไม่เสร็จสิ้นเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ศาลจะไม่มีคำสั่ง แสดงผลการไต่สวน
แต่อาจจะมีเรื่องแตกตื่นที่ทำให้คนหลายๆคนตกใจเกี่ยวกับเรื่องขออภัยนะครับองค์คณะมีไหม
พรุ่งนี้ไม่มีครับ
อ๋อ
พรุ่งนี้ก็องค์คณะเขาตั้งไปแล้ว5คนนี่นะครับเพราะองค์คณะ5คนเนี่ยก็จะ เป็นผู้นั่งขึ้นนั่งพิจารณาว่า
ฮะ
ศาลนัดพร้อมหรือนัดไต่สวนนัดพร้อมวันนี้นะครับแต่เนื่องจากการไต่สวนยังไม่เสร็จสิ้นเพราะจำเลยยื่นคำร้องอันนี้ขอศาลให้ขยายถึงวันที่23เมื่อยังไม่เสร็จสิ้น ก็ยังมีคำสั่งไม่ได้ จึงให้เลื่อนไปฟังคำสั่ง ในข้างหน้าวันที่เท่าไหร่ก็ว่าไปและเนื่องจากจำเลยไม่ได้มาศาลแต่ตั้งผู้ทนายความและมอบอำนาจมาศาล
ฮะ ฮะ
ศาลก็มีอำนาจ ที่จะออกหมายเรียกใหม่ก็ได้หรือไม่ออกก็ได้ ในกรณีนี้เมื่อมีจำเลยมีทนายไปแล้วนะครับหน้ากรณีผมเป็นทนายความนะครับ กรณีน่าจะเป็นว่าเมื่อจำเลยมีผู้ทนายความผู้รับมอบอำนาจมาศาลแล้วเนี่ยศาลจึงกำชับ ให้ทนายจำเลยนำจำเลยมาศาลในนัดหน้าและให้ถือว่าจำเลยทราบคำสั่งศาลแล้วเพื่อว่าจะได้ไม่ต้องออกหมายเรียกใหม่
ไม่ต้องไปติดหมายใหม่
ไม่ต้องไปติดหมายใหม่
ไม่ต้องคืออันนี้เป็นขั้นตอน
ครับเป็นขั้นตอน
ทีนี้ คุณผู้ชมถ้าไม่รู้ต้องรู้ไว้นะครับว่าคุณไพศาลนอกจากเป็นนักกฎหมายนอกจากเป็นผู้วิเคราะห์การเมืองที่แม่นแล้วยังเป็น โหราพยากรณ์ที่แม่นด้วย ขออนุญาตถามแบบเชิงโหรานะได้ข่าวมาว่าอาจจะมีการทำให้คดีแน่นหนาขึ้นด้วยการเพิ่มองค์คณะไหมเอาผมถามจริงๆ
ผมไม่ได้ข่าวนี้นะครับ แต่ฟังจากไอ้พวก นักหวยทั้งหลายเนี่ย คือ
นับหวยอันนี้ไม่ยืนยันเลย
อันนี้ไม่ยืนยันครับไม่เกี่ยวเลยครับไม่มีข่าวเลยแต่ไอ้พวกเล่นหวยตอนนี้นะครับมันบอกว่าตอนนี้ดาวพระอังคารกับดาวพระจันทร์แรงเพราะหวยจะออก32
ไม่ยืนยันไม่ยืนยัน เดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่
เนี่ยตอนนี้นะครับถ้าตอนนี้ออก 32ใช่
วันนี้วันที่ 12วันจันทร์วันที่ 16ใช่ไหม
ครับ แต่ทันทีที่เข้าเดือนกรกฎาคมเนี่ยพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกรกฎเขาเรียกว่าพระอาทิตย์ตกน้ำ
เอ้ย10 ฮะ
คนมีอำนาจหน้าที่จะตกเก้าอี้ และเวลานั้นเนี่ยเป็นเวลาที่ดาวพระศุกร์เนี่ยแรงกล้า
ฮะ
เขาเลยบอกว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเลข6นะครับ จะมีอำนาจมาก และดาวอังคารก็จะอ่อนแรงลง เพราะไอ้พวกหวยบอกว่า ในเดือนกรกฎาคมต้องแทงหวย63ถ้าตอนนี้ต้องแทง32นี่ไอ้พวกหวยเนี่ยเราก็ไม่รู้มันมาเอาตัวเลขมาจากไหนนะไอ้พวกนี้นี่อย่าประมาทมันนะครับมันละเอียดถี่ถ้วนกว่าเราเยอะ และเป็นช่างสังเกตไปงานศพเผาศพนะครับฟ้าโลงกระเด็นลงมามันเห็นมันตัวเลขมันมาแทงหวยถูก นะครับ ไปไหว้พระ ก้านธูปพันไปมานี่มองเป็นเลขมาแทงหวยถูกอีกเนี่ย ไปเอาของไปถวายพระพระบ้วนน้ำหมากเอามาแทงหวยอีกเพราะในพวกหวยเนี่ยมันเป็นคนที่มีเซนส์พิเศษเพราะมันบอกว่า32หรือ63เนี่ยครับอย่าไปมองข้ามพวกหวย โบราณเขาว่านี่ก็เป็นนานาวิการเป็นข้อควรสังเกตอย่างหนึ่ง
ครับ อ่ะทางขวามือของเราครับคุณไพศาลครับคุณหมอประสิทธิ์วัฒนาภากำลังแถลงสดๆ
ครับ
ข่าวออกเรียบร้อยแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ทีมงานบอกมาระหว่างที่คุณผู้ชมฟังการใบ้หวย ยืนครับ ยืนว่าวีโต้ของรัฐมนตรีสมศักดิ์ไม่เป็นผลสั่งลงโทษหมอสองคนเหมือนเดิม เยี่ยมมากครับ แม่นเป๊ะเลย ถ้าอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับไม่มีใครใบ้หวยข้ามไปเป็นเดือนๆนะ ถ้างวดนี้ยัง32แต่ถ้าอีกเดือนหนึ่งข้างหน้า
อีกงวดหน้า 63
จะเป็น 63ไปตีความกันเอาเองเดี๋ยว
เราไม่รู้นะนี่หวยล้วนๆนะครับไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยนะแต่ตอนนี้ขอพักไปช่วงอยู่ดีกินดีสักครู่เดียวเพราะว่า12ไปแล้ว13ไปแล้ว
13กำลังจะมาพวกนี้
10 ไม่เราคุยกันละ12คุยละเบรกแรก13เราคุยกันเบรก2นี้14ที่กำลังจะมาถึงวันเสาร์
JBC
กลับกลายเป็นว่าคนก็มองอีกว่าไม่เป็นคุณกับคุณทักษิณอีกเลยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาแต่ตอนนี้ไปอยู่ดีกินดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงว่าวันนี้ใครมาพบกับคุณผู้ชมในอยู่ดีกินดีแต่รับรองว่าโปรโมชั่นสุดพิเศษรออยู่ครับ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
กลับเข้ามาครับผมยังอยู่กับคุณไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายนะครับเราผ่าน2วันอันตรายของคุณทักษิณไปแล้วคือวันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้ที่ยังไม่มาถึงเราผ่านแต่หมายถึงว่าพูดไปแล้ว วันที่3 9ที่3ที่อันตรายสำหรับคุณทักษิณจากเดิมไม่น่าอันตรายเลยคือวันเสาร์ที่14มิถุนายน ที่ไทยกับเขมรจะเจรจากันตามกรอบ JBC อะไรที่ว่านี้ที่กรุงพนมเปญ ทำไมจู่ๆทุกคนก็บอกเฮ้ยไม่มีใครเชื่อแล้วรัฐบาลนี้หมดความน่าเชื่อถือแล้ว
คือท่าทีของรัฐบาลนะครับตั้งแต่เริ่มเรื่องมาเนี่ยอ่อนข้อให้กับกัมพูชามาก จนคนไม่พอใจ เพราะคนไทยมันเชียร์มวยนักมวยนะครับ ถ้าใครวือหวาเนี่ยไม่เห็นนะครับกองทัพประกาศกฎอัยการศึกชาวบ้านเฮเฮเชียร์กันเป็นการใหญ่เลยมันเขาไม่ชอบคนหน่อมแนมแล้วท่าทีของเรานี่หน่อมแนม
ฮะ
ไม่หน่อมแนมเปล่านะครับพอทหารเขาฮึดฮัดขึ้นมาจะปลดทหารอีกนะครับ เขาเลยจำเป็นต้องประกาศกฎอัยการศึกซึ่งเป็นการใช้พระราชอำนาจที่ในหลวงพระราชทานไว้ให้ เพราะประเทศไทยนี้นะครับในหลวงท่านไว้วางใจทหารนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6ตั้งแต่สมัยสมุรณายาสิทธิราชเนี่ยให้ตรากฎอัยการศึกขึ้นมามอบอำนาจให้ฝ่ายทหาร ให้ประกาศมีอำนาจประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศก็ได้บางพื้นที่ก็ได้และเมื่อประกาศกฎอัยการศึกแล้วอำนาจทั้งหลายเนี่ยไปอยู่ที่ฝ่ายทหารมีอำนาจเหนือกว่ารัฐบาลนะครับ
ครับ
รัฐบาลจะไปลบล้างไม่ได้และจะยกเลิกก็ไม่ได้เมื่อประกาศแล้วเนี่ยกฎอัยการศึกจะยกเลิกได้ก็แต่โดยพระบรมราชโองการเท่านั้นคนมันก็ไปเชียร์ทหารกัน
อืม
แล้วที่สำคัญนะครับจุดหนึ่งที่คนไม่พอใจมากก็คือเขมรเนี่ยมันมีแต่เรียกร้องเอาเปรียบเราเรื่อยไปเดี๋ยวจะเอาดินแดนตรงนั้นเดี๋ยวจะเอาดินแดนตรงนั้นเดี๋ยวจะเอาอย่างนั้นเดี๋ยวจะเอาอย่างนี้แล้วเราเนี่ยไม่เคยพูดอะไรเลย ถึงวันนี้เนี่ย รัฐบาลคิดหรือยังว่าเรื่องราวที่เราต้องคุยกับเขมรมีกี่เรื่อง ทำไมไม่เอายกเรื่องทั้งหมดขึ้นมาพูดให้มันจบและบางเรื่องเรามีส่วนได้เยอะแต่เราไม่พูดเลยนะครับผมสรุปให้ฟังก็ได้เรื่องราวที่ไทยกับเขมรต้องพูดกันนะครับมีทั้งหมด5เรื่องด้วยกัน
ครับ
5เรื่องเนี่ย3เรื่อง4เรื่องนะครับเป็นเรื่องที่พิพาทกัน4จุดตรงนี้ ที่ปราสาททั้งหลายเนี่ย 4จุดนะครับอันนี้เป็น4เรื่อง
ฮะฮะ
ซึ่งเขมรบอกว่าเป็นดินแดนเขา เราไม่เคยเถียงเลยว่าเป็นดินแดนเรา
ครับ
เราบอกว่าเป็นดินแดนที่ไม่รู้ว่าเป็นของใครก็คือบอกว่าดินแดนของเราเนี่ยเราบอกเป็นไม่รู้เป็นของใครเนี่ยดูดินี่อ่อนแอไหม
ฮะ
นี่4เรื่องแล้วนะครับ เรื่องที่5ก็คือเรื่องปราสาทพระวิหาร แผ่นดินนั้นเป็นที่ตั้งปราสาทพระวิหารนั้นเป็นของไทยศาลโลกตัดสินให้เฉพาะตัวปราสาทเป็นของเขมร นี่ไทยเราเนี่ยเอื้ออารีก็ผ่อนปลน ให้เขมรเนี่ยขึ้นมาบนปราสาทพระวิหารด้วยได้ก็คือขึ้นมาบนดินแดนของประเทศไทยได้เขมรก็เลยทำทางขึ้นมา เมื่อเขมรทึ่งรัดมากทำไมเราไม่พูดบ้างล่ะครับว่าต่อไปนี้เราไม่ให้เขมรเราไม่ผ่อนผันแล้ว เราไม่ให้เขมรขึ้นมาที่ปราสาทพระวิหารแล้วและเขมรรื้อออกไปถ้าไม่รื้อเราจะถือว่าเป็นส่วนควบกับที่ดินของไทยจะถือว่าปราสาทพระวิหารเป็นของไทยก็พูดได้พูดไปบ้างดีครับนี่เป็นจุดเรื่องที่4นะครับเรื่องที่5ที่ควรจะต้องพูดแต่เราไม่เคยพูดสักคำถึงวันนี้ไม่เคยพูดสักคำปล่อยให้เขมรขึ้นมาเที่ยวบนปราสาทพระวิหารก็ลุกดินแดนเราเข้ามาอีกครับสร้างทางขึ้นมาใหญ่โตตอนนี้นะครับหนักๆเขาก็จะทำทางรถยนต์ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วเราก็ยิ่งปล่อยมากเขมรก็บอกเนี่ยเขาขึ้นมาใช้บ่อยๆเป็นของเขาไปแล้วก็ได้
อืม
ถ้าปล่อยอย่างนี้วันหนึ่งเขมรก็บอกที่ดินปราสาทพระวิหารเป็นของเขมรก็ได้นะครับ
อืมอืม
วันเราจะพูดหรือยัง
ฮะ
เรื่องที่6คือเรื่องอะไรก็คือเรื่องเกาะกง ทำไมเราไม่พูดบ้างล่ะครับว่าที่ดินเกาะกงเนี่ยเป็นของไทย
เออทวงคืนเลย
ใช่ทวงคืน
เสียมเรียบเกาะกง
ครับ คือที่ดินในเมื่อก่อนประเทศเขมรไม่มี
ฮะ
เป็นราชอาณาจักร อยุธยา
ครับ
และมาเป็นราชอาณาจักรธนบุรีมาเป็นราชอาณาจักร กรุงเทพนะครับ ดินแดนนั้นเป็นเขมรทั้งหมดเป็นของไทยทั้งหมด มันมาเกิดเรื่องตรงไหนเกิดเรื่องตอนยุคล่าอาณานิคมฝรั่งเศสมายึดดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงทั้งหมด
อืม
นะครับ แล้ว รวมทั้งเกาะกุงเกาะกงเกาะกูดและจังหวัดประจันคีรีเขตหรือเกาะกง
ประจวบคีรีขันธ์ประจันคีรีเขตแต่ก่อนเป็นหลักฐานเราเลยชัดมาก
คีรีเขตใช่ครับ ครับ เมื่อฝรั่งเศสมายึดนี่นะครับในหลวงต้องเอาที่ดิน3มณฑลไปแลก
ฮะ
คือเอามณฑลเสียมราชพระตะบองศรีสุพลไปให้กับฝรั่งเศสเพื่อแลกเอาตอนล่างมา
อ่า
จันทบุรีตราดเกาะกงเกาะกูดนะครับ ทีนี้ระหว่างที่ ฝรั่งเศสมันยึดครองเนี่ยไอ้ฝรั่งเศสมันชาติที่นักทำแผนที่ มันก็เรียกร้องให้รัฐบาลพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยต้องตกลงปักปันเขตแดนกับมัน มันจึงมีการตั้งคณะกรรมการปักปันเขตแดนกันขึ้นก็มีการเดินสำรวจรังวัดนะครับ ดินแดนนั้นเป็นอาณาเขตระหว่างไทยกับเมื่อก่อนนั้นไม่มีเขมรเป็นของฝรั่งเศส เลยเรียกว่าสนธิสัญญาปักปันเขตแดนสยามฝรั่งเศส ปี1396หรือ1496อะไรพวกนี้เนี่ยก็ปักปันกันนะครับ ได้มีการเดินสำรวจทำแผนที่และปักหลักเขตตลอดแนวชายแดนนะครับ73หลัก ในจำนวน73หลักเนี่ย เป็นหลักที่ปักบนบกนะครับเป็นพื้นที่ทางบกแผ่นดินใหญ่เนี่ย
73หลักเนี่ยอยู่บนบก
71หลัก เหลืออีก2หลักเนี่ยไปปักที่ จังหวัดประจันคีรีเขต จังหวัดประจันคีรีเขตเนี่ยตั้งคู่กับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จากริมทะเลอ่าวไทยขึ้นไปนี่นะครับ ขึ้นไประยะ3ใน4ของระยะของเกาะกงนี่นะครับ ระยะ3ใน4มีภูเขาเป็นแนวเป็นเทือกยาว บนสันเขานี้แหละครับปักหลักเขตที่72และ73ไว้ จากเพราะการปักหลักเขตก็ถือหลักสันปันน้ำอันนี้เรียกว่าสันปันน้ำ
ฮะ สูงสุดของเขานั่นแหละ
สูงสุดครับและจากจุดนี้ไปเนี่ยไปทางเหนือเนี่ย ไปทาง เหนือสิครับ1ใน4ก็เป็นของเขมรเพราะฉะนั้นดินแดนเขมรเนี่ยจึงอยู่นับตั้งแต่สันเขานั้นลงไปทางด้านตะวันตก ไปทางด้านใต้ดิ
อ่า
ไปทางด้านตะวันออก
ตะวันออก
ไอ้ที่มาทางตะวันตกนี่นะครับ
เป็นของเรา
เป็นของเราจนถึงชายฝั่งทะเลอ่าวไทยเพราะฉะนั้นที่ดินเขมรเนี่ยจึงไม่ติดอ่าวไทย เมื่อไม่ติดอ่าวไทยเนี่ยเขาจึงไม่มีพื้นที่ทับซ้อนในทะเลจึงไม่มีแดนอธิปไตยในทะเลเพราะจะมีแดนอธิปไตยได้มันต้องมีเขตอธิปไตยอยู่ที่ชายทะเลก่อนมันจึงไม่มีแดนอธิปไตยเพราะฉะนั้นในอ่าวไทยทั้งหมดนะครับตั้งแต่ริมชายทะเลเกาะกูดมาจนถึงเกาะกงถึงเกาะกูดเนี่ยเป็นของไทยทั้งหมดไม่มีพื้นที่ทับซ้อน
เข้าใจครับ ฮะ ฮะ
แล้วทำไมเราไม่เรียกเอานี่เป็นของเราบ้าง
คือพูดง่ายๆด้วยเวลาจริงๆนะแต่ผมชอบมาก
ครับ
ถ้ามีโอกาสนะหลังจาก JBC แล้วเดี๋ยวมาคุยกันถ้าวันเสาร์นี้ JBC เนี่ย ถ้ารัฐบาลฉลาดต้องทำแบบคุณไพศาลว่า
ยก6เรื่องขึ้นเจรจา
จิ้มเลย แต่ถ้ารัฐบาลยังหน่อมแนมเหมือนอย่างนี้
ก็พูดจะที่เหมือนจะได้
และสุดท้ายมันก็จะเป็นบ่วงกลับมาเชือดคอตัวเองถูกไหม
ใช่
เนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
ก็เนี่ยเหมือนเราบอกว่าเนี่ย พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ no man land แล้วไม่รู้เป็นของใครไอ้บ้านของเราเนี่ยเราบอกไม่รู้บ้านของใครหมายความว่าไง
ฮะ แต่คนที่เขารักชาติเขาแปลอย่างนี้นะ No Man Land ตามที่สทรพูดอ่ะไม่ใช่ว่าเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีใครครอบครองนะไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่ผู้ชายไม่มีบ้านจะอยู่
ใช่ครับ แล้วก็ นอกจากปักปันเขตแดนแล้วนะครับ เรายังมีประกาศนโยบายชายแดนของเราเนี่ยเราจะออกกฎหมาย
อ่า
เป็นกฎหมายป่าไม้และกฎหมายอุทยาน
ฮะ
ห้ามไม่ให้คนเข้าไปอยู่ผิดกฎหมาย จำคุก3 ปี 5 ปีนะครับ
อ่า
คุณปลอดประสบเนี่ยแกประกาศพื้นที่ คือไอ้ที่พิพาทกัน4พื้นที่นะครับ
ฮะ
มันอยู่ระหว่างเขตหลักเขตที่30ถึง50ประมาณช่วง20เขต
อ่า
ทีนี้พอประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติแล้วเนี่ยนี่ตาปลอดประสบพูดเองนะ ก็ได้มีการเดินสำรวจตามแนวเขตที่ดินเนี่ยหลักเขตเดิมเนี่ยในช่วง20เขตเนี่ยได้มีการปักหลักหมุดเขตเพิ่มเติม200กว่าหลัก
อืม
เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างหลักเขตที่30ถึง50เนี่ยมันมี20หลักใช่ไหมครับได้มีการปักเพิ่มโดยคุณปลอดประสบเนี่ยอีก200เป็น220หลักมันละเอียดยิบแล้ว
อืม
และคุณปลอดประสบบอกไอ้ที่สี่รายการนี้นะครับมันอยู่ลึกเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยในอุทยานเนี่ยตั้งหลายกิโลเมตร
อืม
เพราะนี่เป็นของเราชัดเจนนี่ตะปลอดนะเป็นอยู่ในพรรคเพื่อไทยเองนั่นแหละ
ฮะ <laughs> ทีนี้
ทำไมไม่ไปอ้างไปเองล่ะ
โดยสรุปเอาเป็นว่าวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ถ้ายังคงเดินเกมแบบนี้อยู่
ถ้ายังหน่อมแนมเหมือนเดิมนะครับ
3 วันอันตรายแน่ๆ
ครับ
เอา
เพราะดีไม่ดีเนี่ยฐานเขาทนไหวเขาประกาศกรณีการศึกทั่วประเทศนะครับเหตุการณ์แบบคืนวันที่20พฤษภาก็จะกลับมาก็ได้
วายเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อ้าวใช่สิ เพราะอย่าลืมนะครับมันติดพื้นที่กองทัพภาคที่1ด้วยนี่
วาย
กองทัพภาคที่1มันคลุมทั้งกรุงเทพด้วยนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมผมรู้เดี๋ยววันหลังผมจะเชิญคุณไพศาลมาแต่ตอนนี้ด้วยเวลาจริงๆลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ